สวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลมาได้บักเขือเลนนะครับ เขือเลนเพิ่นถอนถิ่มเบิดแล้วครับผม นี่ครับ เหง้า เหง้าครับ เพิ่นถอนถิ่มเบิดแล้ว เพิ่นรื้อถิ่มแล้วครับ หนุ่มอุบลก็มาพ้อพอดีครับผม มาพ้อพอดีก็สิเก็บไปกินครับบาดนี้ เก็บบักเขือเทศไปกินครับผม นี่ครับ หมากมันก็ยังไงงามๆเลยนะครับ เป็นบ้านเฮานี่ขายได้สบายครับนี่ ใส่ตำบักหุ่งครับ หนุ่มอุบลสิซิมเบิ่งครับ แซ่บบ่ เป็นมะเขือเทศหวานนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กินคาต้น สุดยอด กินเล่นก็ได้นะครับ พี่ครับ ที่เทิงสูงๆ พี่ครับ เทิงสูงๆ พี่แฮงหมากหลายครับพี่น้อง พี่ โอ้ย เก็บเป็นขวนนั่นเลยนะ นี่ครับ โอ้ บักสูงเลยครับ ยื้อเอาเลย เอเล่เลยครับพี่น้อง เขือเทศบ้านเพิ่นนะครับนี่ หมากแดงๆเลยครับผม โอ้ย นี่เบิดสุสีนะครับ หมากอ่อนหมากแก่มีเบิดเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง พี่ หนุ่มอุบลก็จัดเต็มเลยล่ะครับผม หาเอาแบบที่เพิ่นถอนเหง้าแล้วก็มีครับพี่ โอ้ เป็นแต่งามๆเลยครับผมพี่น้อง พี่ ปาด ดีอยู่นี่บ่มีหยังครับ มีแต่บักเขือพุ่นนะ พี่น้อง บ้านเฮายังขายได้สบายเลยครับนี่ งามๆเลยครับผม โอ้ย ดึงบ่ขาด นี่ครับ ปาด นี่ใส่กล่องครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> มะเขือเทศครับพี่น้อง มะเขือเทศ โอ้ จัดเต็มกล่องเลยแหละครับผม โอ้ ในนี่นี่ มีแต่แนวเดียวครับ โอ้ย บักงามเลยครับคุณนะ สีกเอาเลยครับ เอาไปไว้ใส่ตำบักหุ่งครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย หมากงามๆเลยครับ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หวานๆเลยนะครับ หมากแบบหวานๆเลย โอ้ ได้เต็มลังเลยครับพี่น้อง เต็มลังเลยครับผม หนุ่มอุบลกะพอแล้วครับ คลิปนี้หนุ่มอุบลกะขอจบไปซ้ำนี่ครับผม สวัสดีนะครับ